ขณะนี้เรากำลังเทคอนกรีต เสริมเหล็กสำหรับกันซึมเพื่อให้ พื้นรอบเจดีย์เนี่ยไม่รั่วอีกต่อไป ฉะนั้นก็เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ มีความเคารพในพระคุณ หลวงพ่อ พระอาจารย์หลวงพ่อของเรามาร่วมกันหรือแม้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็ได้เชิญร่วมกัน เป็นเจ้าภาพ คอนกรีต ก็ตกคิวละ 2,599 บาทนะก็ไม่เป็นไรร่วมกันทำบุญจะมากจะน้อยกันแล้วแต่ช่วงนี้ เราต้องการ กำลัง ทรัพย์กำลังกายกำลังใจทุกท่านให้มาร่วมกัน ซ่อมแซมพระเจดีย์ของพระอาจารย์หลวงพ่อเรา เจดีย์วัดธรรมมงคลซึ่ง ถือว่าอาตมาก็เป็นผู้มีบุญหนึ่งที่ร่วมสร้าง จนกระทั่งโคนทุบหัวเสาเข็มอยู่ทั้งถึงยอด แล้วก็ในที่สุดก็ได้ ไปอยู่ต่างแดนทำงานด้านศาสนาแล้วได้กลับมา ช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมอีกต่อไปก็ถือว่าเป็นผู้ มีบุญ อันหนึ่งที่ได้ช่วยต่อสารงานหลวงพ่อต่อไปฉะนั้นก็เชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่านมาร่วม เป็นเจ้าภาพในการเทปูนซีเมนต์ซะก่อน ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกัน ขอเจริญพรทุกท่าน
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมหากุศล ซ่อมแซมโครงสร้างและเทคอนกรีตลานชั้น 2พระมหาเจดีย์ท่านสามารถร่วมมหากุศลได้ที่ ชื่อบัญชี วัดธรรมมงคล เพื่อบูรณะพระมหาเจดีย์ ต่ออายุพระมหาเจดีย์ร่วมกันรักษาสิ่งที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้สร้างไว้